คลาสสิกมาก ร้านเริ่ม หาดใหญ่แถวศรีภูวนาถ เมื่อกี้เราสั่งเมนูพิเศษ เมนู signature เป็นแบบกาแฟ
อันนี้จะเป็นกาแฟไตปลานะคะ มันจะมีส่วนผสมของเครื่องแกงไตปลาจริงๆค่ะ
อ๋อ
ข้างล่างมันจะเป็นนมแล้วก็ผสมกับไซรัปเครื่องแกงไตปลาที่ร้านเราทำเองค่ะ
อ่า
ชั้นตรงกลางจะเป็นกาแฟคั่วเข้มเป็นกาแฟจากเชียงราย
โอเค โอเค
แล้วก็ด้านบนจะเป็นโฟมกะทิค่ะ ชูครีมไข่ครอบสงขลา
ดูดีมากขอบคุณครับ หาดใหญ่ทริปเนี้ย เป็นทริปน่าจะเป็นทริปคาเฟ่แหละช่วงนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์ออกไปไหนก็กลัวจะเปียกวันนี้พามาเจอคาเฟ่อีกที่หนึ่งมีความเป็นหาดใหญ่ประมาณนึงเนาะชื่อเริ่ม เขาปรับปรุงจากตึกเก่ารูปทรงสามเหลี่ยมอ่ะ อยู่แถวแถวถนนศรีภูวนาถแล้วก็มันคือมันจะมีเมนูที่แบบว่าเป็นเมนู signature อ่ะ ที่ ใครมาต้องรู้ว่าอ๋อนี่ภาคใต้แน่นอนเป็นเทมบูเล่ ลูกตาล หน้าตาดีอะน่ากินอ่ะ จัดจานได้สวยดูไฮโซไฮโซมาก อันนี้อยากลองมาก กาแฟแกงไตปลาแล้วก็กินพร้อมกับชูครีมไข่ครอบสงขลา มาถึงสงขลาแล้วครับ วันนี้นะน่ากินมาก ดีงามวันนี้จะเป็นนมคาราเมล ที่ร้านเริ่มคาเฟ่ถนนศรีภูวนาถหาดใหญ่มา ลองกาแฟแกงไตปลาเขาบอกว่าต้อง คนให้มันเข้ากันก่อนใช่ปะ ไม่ใช่หลอดกระดาษนะครับที่นี่ร้านเริ่มคาเฟ่ ในนี้มีเม็ดมะม่วงเนี่ย แล้วก็มีผงอะไรบางอย่างมีทองด้วย มีทองคำด้วย ข้างล่างเป็นกาแฟ แกงไตปลาน่าอยู่ด้านล่างอ่ะ เขาบอกให้คนให้เข้ากันก่อนนะครับ เผ็ดเลย <laughs> เดี๋ยวนะขออีกที ให้นึกถึงแบบกาแฟลาเต้ หวานนิดนึงนมข้นๆแล้วมันเผ็ดอ่ะ มันเผ็ดก็เป็นเพราะแตง ไตปลา แปลกเนาะ อร่อยอร่อย คนหน่อยมันอาจจะได้เข้ากันกว่านี้ เริ่มกลมกล่อมขึ้นอร่อยว่ะ <laughs> อร่อยอร่อยโอเคเมนูที่สอง crème brûlée กินเลยว่า crème brûlée ลูกตาล มีลูกตาล ไม่หวานมาก รสชาติอารมณ์ประมาณเหมือนกินพุดดิ้งอ่ะ แต่ว่ามันมี ลูกตาลด้วยอ่ะ ใครไม่กลัวอ้วนก็แนะนำให้สั่งกิน <laughs> ไม่เป็นไร ไข่ครอบสงขลาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวลองเฉาะดู หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เหมือนลาวาเลย เหมือนลาวาเลยอ่ะโอ้ เหมือนไข่เค็มนะแต่ไม่เค็มมาก แล้วก็ครีมอ่ะ เนี่ยอร่อย อยากกินทั้งคำเลยคำเดียวอ่ะ อร่อย กินคู่กับแกงไตปลา ฟิน <laughs> กาแฟแกงไตปลาแล้วก็ขนมแวะเวียนมาได้ที่ร้าน
เริ่มคาเฟ่ ถนนศรีภูวนาถ
หาดใหญ่ happy วันสงกรานต์ครับสวัสดีครับ